ไปดูกันว่ารถไถฉีดยาทำได้ยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
กำลังเอาน้ำยาใส่ถังนะคะ มีระดับ A นะคะ ระดับน้ำขึ้นถัง ระดับน้ำยา ถังนี้ตก600 ลิตรนะคะ600 ลิตร แต่เราผสมน้ำยาไว้แล้วตรงนู้นนะคะ ถังละ1,000 ลิตรไว้ตามอัตราส่วนที่กำหนด ก็ เดี๋ยวไปดูการทำงานของ เครื่องฉีดยานะคะ แขนสไลด์ ฟองจะมีฟองนะคะ ตามแรงดันของน้ำ ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะ น้ำยาเต็มแล้วค่ะ กำลังสไลด์กระบอก ตามความยาวของร่องนะคะ
Everybody shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
นี่สวิงแขนย้ายข้างได้นะคะ อยู่ด้านขวาสวิงมาด้านซ้ายได้ ยิงค่ะปล่อยแขนวัดความยาวของร่องนะคะ วันนี้เรามาฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ไร่สับปะรด พอได้ระดับเราก็จะปล่อยทำการปล่อยน้ำยานะคะ
Everybody shake it, baby.
คือในรถเนี่ยมี control เยอะมากเลยค่ะ ทั้ง control ตัวน้ำยา control ของ PTO ผ่านรถไถอีกนะคะ PTO ก็จะใช้ปั่น เครื่องฉีดยานะคะ ก็คือตัวเดียวกันจากพลังงานของเขารถไถเลย ที่ปั๊มน้ำยานะคะ ปั๊มน้ำยาให้ทำงานก็ใช้ PTO ของรถไถ control จะเยอะมาก ต้องแยกให้ได้ว่าอันไหน control อะไรนะคะ มีน้ำยาตัวปิดเปิดตัวพับแขนเก็บตัวยืดสไลด์ตัวสวิงมีหลาย control เลยนะคะ ในตัวเดียวกัน เรามาฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ ก็ดูนะคะเนี่ยก็เปียกดีค่ะดินก็เปียก ถ้าเปียกถึงดินนี่รับรองถึงโคนหญ้านะคะดูดซึม
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
ไปดูนะคะว่าเปียกไหม นี่นะคะนี่หญ้าแห้งนะคะแล้วดูที่ฉีด นี่ฉีดแล้วหญ้าจะเปียก เปียกถึงดินเลยนะคะ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
นี่ก็เป็นช่วงเติมน้ำยา ใส่รถนะคะ เราจะผสมยา3ถังประมาณอยู่ที่รถ6ล้อนะคะนี้นะคะ พอเสร็จก็จะมาสูบใส่ถังฉีดยา ที่ลากด้วยรถไถนะคะบนรถไถ แล้วก็ใช้ PTO ของรถไถนะคะ ปั่นแผ่นสไลด์นี้ออกไปเพื่อฉีดยานะคะ แผ่นสไลด์นี้พับขดกลับมา3ท่อนค่ะ แล้วก็จะยืดออกไปได้ยาว10 เมตรนะคะ เพื่อจะฉีด นี่ทั้งแปลงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเติมน้ำยานะคะ เดี๋ยวก็ไปรอติดตามดูผลงาน
Everybody shake it.